สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คลิปในวันนี้เป็นคลิปที่สำคัญระดับประจำปีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้ ถือว่าเป็นช่วงที่ใกล้หมดปีแล้วใกล้หมดปีการศึกษาแล้วไม่ว่าน้องๆจะอยู่
ใช่ค่ะ
เยียไหนหรือเกรดไหนก็แล้วแต่เราจะหมดปีกันแล้ว แล้วก็เวลาเรา ทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้นะครับ ไม่ตรงตามแผนได้ เนื้อหาวันนี้เจาะจงไปที่วิธีการแก้เกมครับครูต่ายครับ
ใช่ค่ะก็ น่าจะเป็นช่วงที่เด็กหลายๆคน
อือฮึ
สอบเสร็จแล้วนะคะโดยเฉพาะเด็กพวกที่เป็นพวก
ใช่
end of term ของโรงเรียนหรือว่าเด็กระบบ
ครับ
IB อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
end of year แล้วก็จะมีเด็กบางคนที่กำลังสอบอยู่พวกที่เป็น
ครับ
igcse บางคนอาจจะเหลือตัวที่แค่ตัวหลังๆแล้วเหลือไม่เยอะมากหรือว่า
ครับ
A level ค่ะ
ครับ
ก็เลยมีคำถามจากคุณพ่อคุณแม่เข้ามาเยอะมากว่า
ถ้าผลไม่ดีล่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็หรือระหว่างทำอยู่เริ่มรู้ตัวและเริ่มรู้ชะตากรรมแล้วว่าถ้าเกรดมันไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ยหรือผลมันไม่ถึงตามที่คาดหวังอย่างเงี้ย
อืม รู้ตัวแล้ว อืมอืม อืมอืม ครับ
มีทางออกทางไหนได้บ้าง
อืมอืมวิธีการแก้เกม
ใช่ค่ะ
คิดว่า มันทำได้ดีกว่าเนี้ย
ใช่ค่ะ
อ่าถ้ามีโอกาสที่สองอะไรเงี้ยเราทำไงได้อีกใช่ไหมโอเค
อืม ใช่ค่ะ ขอเล่าเป็นปีแล้วกันค่ะหมายถึงว่าเล่าเป็น
ครับ
year เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยช่วงที่จะเริ่มเห็นชัดในการเข้าสู่ระบบที่เป็นการสอบมาตรฐานกลางก็คือ igcse
อืมครับ
คราวนี้ igcse เนี่ยถ้าเป็นอินเตอร์ที่ใช้ในบ้านเราคร่าวๆก็คือประมาณ year 10ก็จะพอเริ่มเห็นแล้วว่าเนื้อหา
ครับ
IG ที่เรียนมาประมาณไหน
ครับ
แล้วก็สอบ end of term คะแนนเกรดเนี่ยจะเริ่มออกมาแล้วก็จะพอทราบจากช่วงนี้
ครับ อืม อืม
ก็จะมีหลายบ้านสำหรับเด็กที่อยู่ year 10ของระบบ igcse อะค่ะเริ่มกังวล
ครับ อืม
เพราะว่าคะแนน IGC คะแนน end of term ของ year 10ถ้ามันไม่ดี
End of term
มันแอบพอ
พอรู้อ่ะอืมอืมอืม
predict ได้ใช่ค่ะว่าปีของ year 11ในการสอบรอบใหญ่ที่เป็น
อืม
8ตัว9ตัว10ตัวอะไรเงี้ย
หรืออาจจะมีประเด็นในห้องเรียนบางอย่างเรียนไม่เข้าใจเลยทั้งปี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
end of year ออกมาก็ไม่ดีก็เลยกังวลอีกปีหนึ่งว่าผลไอจีอาจจะไม่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จริงๆถ้าเกิดเป็นกรณีของ year 10เนี่ยแนะนำว่ามันยังพอมีเวลา
อืม
ในการแก้ไขปรับปรุงได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะอาจจะใช้การหาครูที่ถูกใจ
ครับ อืม
เหมาะแก้เกมบางประเด็นในวิชาหลักๆหรือว่าจริงๆทั้งหมดแหละค่ะตัวที่เราต้องการที่จะต้องสอบ
อืมใช่ใช่ใช่ อืม หรืออาจจะมีการเลือกวิชาผิดด้วย
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆช่วง year 10เนี่ยลองอาจจะลองปรับจากการเจอคุณครูก่อนก็ได้
ครับ
แล้วก็เริ่มเรียนเริ่มศึกษาแล้วก็ถ้าเกิดเราเริ่มรู้ตัวว่าจริงๆสไตล์เราอาจจะเหมาะกับการเรียนแบบ เป็น
วันตอนวันมากกว่า
one on one มากกว่าหรือเป็นการเปลี่ยนวิชาที่เราไม่ได้อาจจะ
ครับ
happy ตั้งแต่แรกเลือกตามเพื่อนมานะวันนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืมอืม
ก็อาจจะแนะนำให้เข้ามาคุยกันเพื่อปรับเป็นโปรแกรมที่เป็นตัว
อืม
homeschool ของที่เรา
ครับ
ค่ะแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้หนักหนาสาหัสมากยังแก้บ้างอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะลองเข้ามาเรียนติวชั่นก่อนใช่ค่ะ
โอเค อืม เป็นการติวอะครับผมโอเคหรือไม่บางทีน้องอาจจะแบบเลือกบางวิชาไม่ได้ตอนอยู่โรงเรียนก็มีเหมือนกันนะ
ในช่วงปิดเทอม ใช่ค่ะ
ก็อยากเลือกวิชานี้มาโรงเรียนไม่มีให้เลือกเงี้ยก็มาคุยกันได้ใช่ไหมครับโอเคถ้าเป็นปีถัดไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เย11
Year 11
โอ้งานใหญ่
อันนี้เราเริ่มเลยละ
<laughs> จริงๆเย 11เนี่ยจะเป็นปีที่เด็กทุกคนสอบ May June เป็นรอบหลักแล้วก็สอบจำนวน
ครับ
igcse ทั้งหมดที่ตัวเองเลือกมาเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ครับ
เคยเจอกรณีที่ ก็โอเคทุกอย่างแต่สุดท้ายตอนสอบเนี่ยเหมือนทำไม่ได้ตามที่ตัวเองคิดไว้อะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
คราวนี้มันจะกลายเป็นว่ามันจะกระทบอยู่สองส่วนส่วนแรกก็คือเรื่องของการได้เกรด
อืม ครับ
ในการใช้ในการยื่นมหาวิทยาลัย
อืม
หรือว่าการได้เกรดในการได้เรียนต่อ
อืม
ในโรงเรียนที่ใหม่หรือโรงเรียนเดิมของตัวเองด้วยซ้ำเพราะว่าจริงๆตอนนี้ตัวโรงเรียนที่เป็น Year 11อะค่ะ
ครับ
มีการตั้ง condition สำหรับเด็กที่จะจบจากที่เขา
ครับ เจอเอเลเวลวิชานี้วิชานี้คุณได้เกรด
ใช่ค่ะก็คือ
IG อันนี้อันนี้อันนี้ใช่ไหม
ได้เป็นส่วนใหญ่condition จะเป็น2แบบก็คือเป็น condition แบบโดย
ครับ
overall ขอ A นะขอ
อืม
B นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วิชาที่คุณจะเลือกต่อใน
ครับ
A level
ครับ
สมควรต้องแบบ A up หรือบางโรงเรียนขอมากกว่านั้นด้วยซ้ำ
อืม ซึ่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเนาะ
มันมีเหตุมีผลค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเกรดคุณไม่ได้สูงพอในระดับที่เป็น
อืมอืม
foundation ในของ igcse เนี่ย
ครับ
การขึ้น A level วิชานั้นๆแทบจะ predict ได้เลยว่าคุณ
ใช่ไม่
หนักหนาสาหัสแน่นอน
ใช่ ซึ่งนั้นมันกลายว่าโรงเรียนไหนยอมให้ทำเอเลเวลต่อโอ้โหมันก็
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
มันทำร้ายน้องเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอีกกรณีหนึ่งที่พูดถึงเนี่ยกลายเป็นเคยเห็นโรงเรียนเริ่มใช้วิธีการตัดจำนวนวิชาเด็ก
อ๋อครับ
ซึ่งเห็นเยอะขึ้นจาก 8ตัว9ตัว10ตัวที่ได้เรียนเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
เด็กบางคน เริ่มเรียนทำ igcse ซึ่งเป็นตัว Foundation นะคะแค่5 ตัว6 ตัวหรือน้อยกว่านั้น
ห้าตัว ห้าตัวนี้ครับเส้นแล้วเนาะ
ข้ามเส้นมากใช่ค่ะ 6ตัว7ตัวแล้วคราวนี้มันเลยทำให้การที่เขาถูกตัดวิชาพวกนั้นออกอะค่ะมันทำให้การเรียนต่อใน
อืมอืม ครับ อืม
A level มันเป็นไปได้ยากขึ้น
อืม
เนี่ยมันก็ค่อนข้างพ่วงกันแล้วก็ลิงก์กัน เพราะฉะนั้นจริงๆสำหรับเด็ก
อืม
Year 11ที่ตอนนี้กำลังสอบอะค่ะ
ครับ
หรือว่าสอบเสร็จไปแล้วก็ได้บางคนอาจจะแบบอ่ะตัวบางตัวเสร็จไปแล้วเนี่ย
อืมอืม อืม
ก็อยากให้ลอง นั่งสักนิดนึงแล้วก็ลองพิจารณาตัวเองดูว่าอ่ะอย่างน้อยเราถึง
อืม
condition ที่โรงเรียนจะให้เราเรียนต่อไหมหรือถ้าเราถึง
อืม
condition เราถึง condition แบบแค่พอผ่าน
อืม
หรือเราถึง condition แบบเฮ้ยเราสามารถเรียนต่อ A level ในวิชานั้นๆที่เราเลือก
เราอยากเรียนวิชานี้เอเลเวลมาก
ใช่ค่ะ
เราจะไหวไหมตอนนี้อ่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็อยากให้ลองพิจารณา
อืม
คราวนี้ถามว่าการแก้ไขอะค่ะสมมติว่ามันสอบไปแล้ว
ครับ อืม
บางคนมีการตัดสินใจในการ retake
อ๋อดีเทคก็ได้
เพิ่มปีเลยกลับมา Year 11ถ้าเกิดว่าโรงเรียนอนุญาตให้ทำ
ครับ อืมอืมอืม
จะเป็นการ retake ในโรงเรียนถ้าเกิดโรงเรียนอนุญาตให้ทำก็ได้แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำอะค่ะเพราะว่าปกติเนื้อหา
ครับ
Year 11มันไม่ได้เน้นการเรียนการสอนขนาดนั้นแหละแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือบางคนก็จะตัดสินใจ
ใช่ครับ
ออกมาเจอกับที่เราเลยมาอยู่กับที่เราในการแบ่งรอบสอบ
อืมที่เรา ครับ ใช่
รอบละ3ตัว4ตัวอะไรอย่างเงี้ยทำรอบสอบแบ่งเป็น2รอบก็คือ
ครับ
October November นี้แล้วก็ May June ปีหน้าเพื่อทำให้ฐาน
อืม ครับ
igcse มันเข้มพอมันแข็งพอโปรไฟล์ก็ดีขึ้นใช่ค่ะในการยื่นมหาลัยยื่นโรงเรียนก็จะใช้พวกนี้ต่อได้
และโปรไฟล์ก็ดีขึ้นด้วย ครับ เขาใช้มหาลัยเขาดูนะไอจี
ดูค่ะดูดูดูใครไม่ดูนี่เถียงเถียง
ดูดู เถียงแน่นอน
ใจขาดดิ้นใช่ค่ะ
ว่า ดีนี่เดี๋ยวนี้มีบอกใน requirement เลยด้วยซ้ำว่า
ใช่ค่ะ
แบบ Math GCSE คุณได้เท่านี้ขึ้นไปนะคุณจะยื่นได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ต้องเนี่ยใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งอย่าปล่อยให้ช้านะคะกรณีพี่คุณเดียพูดถึงเรื่องแบบจริงๆมีผลมากหลายๆคนชอบฟังแล้วชอบทิ้งคิดว่าไม่เป็นไรก็ได้สี่ได้ห้าได้ C cat มาก็โอเคนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่หลายหลายหลายครั้งเนี่ยตัดโอกาสตัวเองในการยื่นมหาลัยพวกนั้นเลยนะคะจะไปบอกว่าเฮ้ยเขาก็ดูแค่
อืมอืมอืม อืม อืมอืม ใช่ ใช่ครับ
A level ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่
กระทบเยอะแล้วเขาจะไม่ได้รับพิจารณาแอปพลิเคชันเลยด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ก็มาคุยกัน
จริงๆมาคุยกันค่ะมาคุยกันจะพอเห็นเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดสุดท้ายเราอาจจะเลือก
อืม
choice อื่นหรือว่าตอนนี้ก็เริ่มมีเด็กที่สนใจทำโปรแกรมคู่ก็คือทำ
ครับ อืม
igcse ในวิชาที่บางตัวที่ต้องใช้ต่ออาจจะทำแก้3ตัว4ตัวแล้วก็เริ่ม
ครับ
A level เลยก็มีเหมือนกัน
เพราะว่า homeschool เรา tailor-made อยู่แล้วก็คือปรับตาม
ถูกค่ะถูก
plan ของน้องเองเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ดูเป้าหมายกันมาดูว่าอยากไปที่ไหนใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ โอเค ครับ อืม
ก็จะเป็นประมาณนั้น
ต่อไปก็จบเยีย12มั่ง อันเนี้ยก็จะเป็นงานแก้งานเนี้ยเราเจอบ่อยงานแก้ที่สำคัญ
<laughs> เรื่องใหญ่
อืมอืมอืม
22 นี่คือ น่าจะชี้ชะตาเยอะมาก เพราะว่าโรงเรียนเหมือนกันค่ะโรงเรียนหลายๆที่เริ่มมีการตั้ง
ใช่ใช่
condition ว่าถ้าเกิดว่าคุณได้เกรดไม่ถึง
อืม
ABB AAB
อืมอืมอืม
BBB อะไรเงี้ยเขาก็จะเริ่มไม่ได้อยากแนะนำให้ทำ
อืม
A level ต่อละ
อ่าใช่
คราวนี้ถ้าเกิดพูดในแง่ของความรู้หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะจริงๆการได้
อืมอืม
AS ไม่สูงมากอะค่ะ
อืม
มันอาจจะพอเดาได้ว่าสุดท้ายคะแนน A level มันจะไม่ค่อยเหมาะใช่ค่ะ
จะเป็นเท่าไหร่ อืม
อันนี้กรณีของเด็กที่จบ Year 12ปีนี้ที่กำลังสอบ
อืม
AS
อืม
ถ้ามีสอบนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นโรงเรียนที่เป็นอังกฤษหรือเป็นพวก
ครับ
linear program ก็อาจจะไม่ได้มีสอบใช่ค่ะแต่ก็จะเป็น
อาจจะไม่มีแต่ก็ต้องวัดจาก end of year เอา
ใช่ค่ะซึ่ง นอกจากเรื่องสอบแล้วที่เป็นคะแนนที่เป็น pass show แล้วเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องของการเอาตัวคะแนนของสอบรอบเนี้ยรอบ May June เนี่ยค่ะ
ครับ
ไปใช้ในการสมัครมหาวิทยาลัยก็คือเรื่องของ
อ๋อ
predicted grade
ออก predicted grade ให้กับน้อง
ใช่ค่ะ
ครับซึ่งเนี้ยส่งผลแบบเต็มๆเลยว่าจะสมัครอะไรได้ไม่ได้ใช่ไหมครับอ๋อโอเค
ใช่ค่ะ เด็กหลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยสุดท้ายครูเขาน่าจะพอเข้าใจเราได้แหละช่วงนั้นเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจมากอะไรอย่างนี้
อืมฉันทำได้ดีกว่านี้ ฉันจะทำได้ดีกว่านี้
แต่ว่าไม่ค่ะสุดท้ายเขาก็จะยึดจากคะแนนที่คุณสอบรอบ May June เนี้ยแหละเป็นรอบหลัก
ใช่ ใช่ครับ
คราวนี้หลายๆคนเนี่ยชอบรู้สึกว่าเฮ้ยครูอาจจะใจดีนะอาจจะพอให้ได้บ้างนะฉันจะไปขยันตั้งใจเอาสอบรอบสุดท้าย
อืม
แล้วก็มักจะไปรอเอาวันที่เกรดมันออก
อืม
ซึ่งเกรดรอบนี้ของเกรด A level รวมทั้ง AS นะคะก็คือออก
ครับ
17 August
ครับ
ก็คือเปิดเทอม 13 แล้ว
อืม
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ
จริงๆก็แนะนำว่าช่วงนี้แหละค่ะเป็นช่วงที่สมควรต้องเริ่มตัดสินใจหา option เข้ามาคุย
ครับ ใช่
หรือจะลอง มีบางคนเหมือนกันนะคะที่เขาใช้การretake เพิ่มปีเลย เพื่อทำให้ตัวฐานเดิมของตัวเองแข็งขึ้นแล้วก็มีโอกาส
อ๋อครับ อาจจะเลือก A level ใหม่เลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะหรือบางคนก็เลือก A level ใหม่ก็เหมือนกันกับเมื่อกี้
อืม
igcse ที่ครูเดียพูดถึงก็มีเด็กที่เลือกsubject
อืมอืม ใช่ครับ
ผิด
ใช่ใช่ใช่
ก็มีเหมือนกัน
หรืออยากเลือกบางวิชาโรงเรียนไม่มีให้
ใช่ค่ะหรือ
แล้วเป็น A level เจอบ่อยจะเป็นแบบเด็กน้องๆหลายคนอยากเลือกอาร์ตสองตัว
อ่าใช่ทำไม่ได้ใช่ค่ะ
เรียนเลือกไม่ได้อะแต่เราสามารถเลือกได้
ใช่ค่ะ
เน้นทำงานมากกว่าแบบเรียนเพื่อสอบ
ถูกค่ะ
อะไรแบบนั้นใช่ไหมครับคือจริงๆเนี่ยจุดจบเยสองตอนจบเยสองเนี่ยสำคัญมากคือเป็นจุดที่
ใช่ ใช่
มันแก้เกมแล้วมันเห็นผลเยอะอะน้องหลายคนที่มาแก้เกมตอนเนี้ยกับเราอะพลิกแบบพลิกได้เลยไม่ว่าจะมาจาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
จบ AS มาผลไม่ดีมาแก้เกมที่เราหรือไม่ว่าจะผล
ค่ะ
อะไรล่ะตอนจบ Year 12อะไร Year 12หรือว่าเกรด11ของ IB อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ที่ไม่ดีแล้วรู้ตัวว่าอุ้ยพลิกได้เกรดจบมาไม่ดี
จริงจริงๆมองได้ทั้งสองกรณีค่ะครูเดียมันมีทั้งเด็กที่ คะแนนไม่ดี
อืม
ทำสอบออกมา ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ยอาจจะตื่นเต้นตอนสอบอะไรก็แล้วแต่เลือกวิชาผิดแล้วก็มีกรณีที่เด็กเกรดดีมากเหมือนกันนะคะ
ครับ อืม ครับ
เกรดดีมากแต่เขารู้สึกว่าเฮ้ยการที่งานเขามันเยอะมาก
อืม
หลายอย่างแล้วเขาอยู่ในระบบโรงเรียนที่เป็นพวกแบบ
อืม
system traditional เนี่ยเขารู้สึกว่ามันไม่ได้
ครับ
support แอปพลิเคชันของมหาลัยเขา
อยากเน้น academic ละ
ใช่ค่ะก็จริงๆก็มีการตัดสินใจออกมาคุยกันเยอะมากเหมือนกัน
อืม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  ครับ โอเค
สำหรับกรณี part นี้
จริงๆโอ้โหแต่อย่างที่บอกเยสองนี่เรามีเคสเนี่ยเยอะมากมีอีกอย่างที่เจอก็คือเหมือนน้องเหมาะกับ
ใช่ค่ะ
A level จริงๆแต่ไปอยู่ในแบบ IB อยู่อย่างเงี้ยสมมติว่าแบบ
ระบบใช่
สอบออกมาแบบ higher level โอ้โหได้แบบหกได้หกได้หกได้เจ็ดได้หกได้เจ็ดแต่
ค่ะ top มากใช่ใช่ใช่
standard level ได้แบบ
ใช่
สี่สามอะไรแบบเนี้ยเออไปเจอภาษา
ไปเจอภาษาไทย เจอ English เป็นตัวดึงคะแนนอะไรเงี้ยไปเจอ
อะไรแบบเนี้ย
TOK เจอ EE งานเยอะอย่างเงี้ยก็จริงๆค่อนข้างมีผล
อืมอืมอืมใช่ใช่ ใช่ใช่ซึ่งเกรดออกมาประมาณเนี้ยคุณน่าจะเหมาะกับ A level มากกว่ามาลองดูก่อนอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆลองได้ค่ะวันนี้ครูเดียพูดก็เรามีปิดเทอม2
นะครับ
เดือน2 เดือนครึ่งเนาะก็จะเป็นช่วงที่พูดคุยแนะนำแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ
ลองหาทางออกที่เหมาะสมกับเด็กคนนั้นๆด้วยกันค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ช่วงงานแก้อีกอันนึงคืออันนี้จบ
ก็
Year 13แล้วหรือเกรด12
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็อย่าเพิ่งหมดหวัง
ถูกค่ะ
ยังมีวิธีแก้อยู่นั่นคือการแก p เยียใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะจริงๆเด็กเยอะเหมือนกันที่ตัดสินใจ gap year gap year ทั้งใน
ค รับ
condition ว่าเกรดอาจจะไม่ได้ถึงตาม conditional offer ที่เขาขอก็มีการ
ครับ
retake ทำใหม่แล้วก็ยื่นแอปพลิเคชันใหม่ปกติแอปพลิเคชันมันเป็นปีต่อปีอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
หรือก็เด็กบางคนก็คือ ไม่ได้มหาลัย
อืม
ตามที่ตัวเองเคยอยากได้แต่คะแนนออกมาดีมากเลยนะ
ครับ อืมอืมอืมใช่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 
เคสนี้ก็จะแบบ แก้แอปพลิเคชันกันคนละแบบ
มีเด็กของเราเพิ่งได้เลยนะ LSE ไปที่ทำแบบนี้เหมือนกันคือเกรดน้องเขาดีแต่ว่าแอปพลิเคชันปีที่แล้วอาจจะแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ปังขนาดเท่าปีนี้ใช่ค่ะก็ใช้เวลาในการทำเพิ่มอีกหนึ่งปี
ยังไม่แข็งพอ ครับ
ค่ะก็แต่ก็นั่นแหละค่ะคืออยากจะพยายามเน้นย้ำว่าปกติเกรดมันออกนะคะด้วยความที่เป็นข้อสอบกลางถ้าเป็น
ครับ
ข้อแม้แต่ของข้อสอบในโรงเรียนเนี่ยการให้เกรดเขาก็ไม่ได้ให้ทันทีทันใดแล้วก็ถ้าเป็นข้อสอบกลางเนี่ยคือกว่าทุกคนจะทราบเกรด
ครับ
IGCSE ตัวเองเกรด AS เกรด
อืม
A level เนี่ย
ครับ
มัน
อาจจะสายไปอ่ะ
ออกัส มันช้าใช่ค่ะมันช้ามากจริงๆให้ลองพิจารณาช่วงนี้แหละช่วงที่ตัวเองทำสอบเสร็จ
อืมอืมอืม ครับ รู้ตัวเองเผื่อทางเลือก
เด็กส่วนใหญ่เขารู้นะ ว่า
เผื่อทางเลือกเอาไว้อ่า
ใช่ค่ะ ลองคำนวณลองบวกลองดูแล้วก็ลองเข้ามาคุยกันค่ะจริงๆมีอีกหลายทาง
มาคุยกันไว้ก่อน อืมอืม ว่าถ้าแบบนี้จะทำไงต่อแบบนี้ทำไงได้ต่ออะไรแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ มันไม่ได้เป็นเคสแก้ทุกเคสนะคะบางครั้งมันจะเป็นเรื่องของการหาทางออกอื่น
อืม อืมอืม
ที่เหมาะสมกว่ากับเป้าหมายปลายทางของเด็กคนนั้น
ใช่ หรือไม่น้องบางคนเนี่ยเขาจบ Year 3เขาเกรดไม่ได้แย่แต่เขาอยากจะแบบขออีกหนึ่งปีเพื่อให้ชัวร์ว่าเขาเหมาะกับคอร์สไหนก็มีเหมือนกัน
ๆค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีค่ะใช่ค่ะมีเริ่มมีเด็กหลายๆคนตัดสินใจฝึกงานอะไรเงี้ย
นะครับ ใช่ใช่ใช่
ใช่ทำโปรเจกต์เพิ่มอะไรเงี้ยก็น่าสนใจ
ครับ ครับผม
ค่ะ
โอเคอันด้วยเนื้อหาของคลิปวันนี้ก็คือว่า อย่าเพิ่งหมดหวังไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเนี่ยครั้งนี้เราสอบประจำปีไปไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
End of Year Test igcse นะครับหรือว่า AS
ค่ะ
หรือว่า สอบ End of Year ของ IB ที่ครึ่งทางของเราเนี่ย ผลอาจจะมาแบบทำมาได้ไม่ดีและจะมีผลแบบคิดว่ามีผลกับการจะเข้ามหาลัยในฝันของเราจะเพิ่งหมดหวังมาคุยกันก่อนนะครับ เรา อะไรล่ะเราสามารถพลิกเกมแบบนี้ได้มันมากนักต่อนักแล้วนะครับขอให้ตั้งใจแล้วก็มาเต็มที่ในการเรียนที่เรานะครับอย่าเพิ่งหมดหวังก็นัดเข้ามาคุยกันนะครับหวังว่าจะเจอกันก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ